ตรงนี้ก็จะเป็นป้าแจ้นนะเจ้าโอ้โหป้ามาตั้งแต่กี่โมงนี่
หกโมง
โอ้เต็มเลยนะเจ้ามาตั้งแต่หกโมงนะเจ้าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ โอ้โหเกือบปากต่อเนี่ยเลยเหรอป้า โอ้หาที่เข้าหลายตัวดิ
เข้ากันหนัก
โอ้ดูนะเจ้านี่นะเจ้าทุกคนตึงตึงกระมังไว้นะเจ้า ป่าป้าแจ้นนะเจ้าตรงนี้นะเจ้า ดูนะโอ้เนี่ยเข้ากำลักอ่ะอ๋อ
นี่อย่างไรเหรอ
โอ้โห ห้าหกตัวเจ็ดตัวเลย ดูนะเจ้าป้าแจ้น
จะเจ้าบ้านใหม่ๆซ้ำว่าโอ้โห
อืมโอ้โหเลยจ้ะป้า
นี่น้ำมันเหลือเพลงมัน
นี่นะ